ความจริงแล้วตลอดเวลาที่หลังจากที่ถ่ายซีรีส์เรื่อง My Stand In จบเนาะ
ใช่ครับ
เราก็เราก็ทำงานด้วยกันมาตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ครั้งนี้เราได้กลับมาในฐานะนักแสดงร่วมกันอีกครั้งก็ดีใจมากๆครับผม
ครับก็ดีใจมากเช่นกันครับเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าที่ผ่านมาคือพอหลังจบ My Sanin นะครับเราก็ทำงานร่วมกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือกลับมาร่วมงานกันในฐานะแบบเป็นนักแสดงแล้ว
ครับผม
ที่แบบว่ามาถ่ายซีรีส์ร่วมกันครับดีใจมากครับ
ทีมงานถ้าทาง Insight เคยเจอบ้างครับผมเคยเจอบ้างครับผมแต่
ขอบคุณ
เรื่องก่อนแต่ว่ารอบนี้ก็ทาง Insight ก็เติบโตมากๆแล้ว ก็ได้เจอทีมงานได้เจอคนใหม่ๆเยอะมาก แล้วก็รวมถึงน้องๆแบบบอยลอสด้วย แล้วก็ท่านอื่นๆด้วยคือน่ารักทุกคนเลยครับ
น่ารักมากครับ
แรกที่ได้ยินแบบชื่อโปรเจกต์เนี้ยเป็นยังไง
ความจริงอ่ะเราได้ยินมัน นานอยู่นะนานมากแล้วนะแต่ว่าเหมือนแบบว่าก็พยายามแบบเหมือนเขาก็
นานนานอยู่นานอยู่
develop แบบทั้งตัวนิยายตัวบทตัวอะไรอย่างงี้กันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจน
ใช่ครับ
ตอนแรกอ่ะตอนแรกก็ตอนแรกก็เหมือนแบบว่าไม่รู้ว่าแบบมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้จนจนสุดท้ายเขาบอกว่าเฮ้ยมันมาจริงๆนะพอมันมาจริงๆก็โหดีใจดีใจทั้งคู่เลยครับ
ใช่ครับ
มันเดาไหมว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรรักแห่งสีลมอะไรอย่างเงี้ยมันเดามันเดาไปทางอื่นบ้างไหมหรือยังไงไหม
ก็
พี่ๆคิดว่าเดาไปทางอื่นได้หรือเปล่าดีกว่า
<laughs>
คือตามนั้นแหละครับ <laughs> ตามนั้นแหละครับแต่ว่าหมายถึงว่าอย่างตัวเนื้อเรื่องเองมันมีความแบบตัวบทหรืออะไรเงี้ยมันมีความแบบ
ครับ
ซับซ้อน มากๆอยู่เหมือนกันครับผมก็ อย่างที่บอกไปบน line up เนาะว่าแบบว่าความถูกผิดมันคืออะไรใครเป็นคนตัดสินความถูกผิดนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็
ครับ
มีอะไรให้ได้คิดเยอะมากๆ
ก็จริงๆของผมก็ผมเชื่อว่าทุกตัวละครมันมันแตกต่างกันอยู่แล้วครับเพราะว่าในการเป็นนักแสดงเนี่ยในแต่ละบทมันผมเชื่อว่าไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในบทบาทนี้ที่ได้รับก็รู้สึกว่าเป็นบทที่แตกต่างแล้วก็ตื่นเต้นในการแบบว่าได้รับบทใหม่ๆเหมือนกันครับ
ก็เช่นกันครับผมเหมือนกันครับคือ ทุก character มันที่ผ่านมาในชีวิตเรามันแบบมันมันไม่เคยเหมือนกันอยู่แล้ว แล้วก็ บอกว่า มันค่อนข้างจะ มันคือทั้งสองตัวละครเนี้ยมันมีมันมีมันมี skill ที่ค่อนข้างจะเฉพาะตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเช่นแบบอ่ะการเต้นการอายุสูหรือว่าการยิงปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบมันมีหลายอย่างให้เราได้
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ทำเพิ่มอีกเยอะมากๆ แล้วก็มีเวิร์กช็อปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือยังไงมีการเต้นมีการอะไรเข้ามา
ใช่ครับผม ก็อย่างที่เข้าใจคือตัวละครก็จะมีตัวละครที่เป็นตำรวจ แล้วก็ตัวละครที่เป็นบาร์โฮส
อืม ครับ
มันก็จะมันก็จะมีเขาเรียกว่า มี skill เนาะมี เออมี skill ที่เฉพาะทางมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
skill skill เฉพาะ
อย่างเราเองเรื่องที่แล้วแฟนๆยังแบบว่ายังข้ามในการที่จะยังด่าเราอยู่จนถึงวันนี้ พอมาเรื่องนี้แฟนๆจะ move on ได้แล้วเนาะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูต้องรอติดตามแล้วกันครับผมครับ เราก็จะร้ายไปตลอดกาลไม่ได้หรอกครับ มี synopsis ครับผมมีทรีทเมนต์คร่าวๆครับผม แต่ว่าก็ยังยัง develop กันอยู่ครับ
ขมวลของของเรื่องนี้มันก็เป็นเป็นความพัวพันระหว่างอ่าสายอาชีพของตำรวจกับสายอาชีพของบาร์โฮสนั่นแหละครับก็อาจจะมีในเรื่องของคดีหรือเปล่าเราก็ยังไม่แน่ใจแต่อาจจะต้องรอติดตามในตัวของบทอีกทีหนึงครับเพราะตอนนี้บทก็ยังยังไม่ได้เสร็จดีครับก็ทุกคนกับทุกฝ่ายก็กำลังเต็มที่กับการทำงาน
ครับผม ครับ
เบื้องต้นอยู่ครับ
อย่างอย่างที่ผู้กำกับพี่เป๊ปเนาะได้บอกไว้อย่างเงี้ยครับผมว่ามันเกิดขึ้นในสถานที่อโคจรอย่างเงี้ยคือคือก็ต้องยอมรับว่ามวลมันคงแบบมันมีมันคงแบบมีความแบบ
อ่า
น่าจะแบบ
อืม
โตนิดนึง แล้วก็มีความ
ใช่ครับ
มีทั้งแบบดราม่ามีทั้งแบบ
เป็น
สืบสวนมีแบบมัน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 มีอะไรหลายหลายหลาย
ใช่
element มากๆครับหลายองค์ประกอบมากๆ ก็อยากฝากให้ติดตามครับ ครบรสแน่นอนครับผม
เริ่มถ่ายทำปีนี้ไหม
เริ่มจะทำอ่าใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ฝากยังไงขอฝากรักรักแห่งสีลมด้วยนะครับแล้วก็สีลมนะครับผมก็อย่างที่บอกไปบน
ฝาก
line up เนาะว่าได้ดูกันแน่นอนครับผมปีหน้านะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมงานกันอยู่อย่าง
ครับ เต็มที่
เคร่งเครียด <laughs> นะฮะพวกเราสองคนก็เต็มที่แน่นอนครับผมก็ช่วงนี้ก็แยกย้ายไปฝึก skill
อยากจะฝึก skill เฉพาะทางใช่ครับ
ที่ต้องใช้นะฮะ ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันปีหน้าแน่นอนครับ
ครับผม
Love of สีลมครับ
ขอด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับ